ทำงานในผับ ดิฉันอายุยี่สิบสามค่ะ ดิฉันเรียนมหาลัยแห่งหนึ่งแถวกรุงเทพ ดิฉันทำงานอยู่ที่นี่มาหนึ่งปี ดิฉันมีเรื่องเล่าประสบการณ์ของดิฉันมาให้ทุกคนได้ ฟังกันหน่อย ตอนนั้น เมื่อปี หกสอง โควิดที่จะมา ดิฉันก็ไม่มีงานทำ ดิฉันก็เลย ไปหาร้านเหล้าแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะเอาเงินมาเรียนต่อ ในร้านเหล้าแห่งนี้ก็มีคนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ดิฉัน กลับรู้สึก ได้ว่า ดิฉันกลัวคนเยอะแยะ ตอนนั้นก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่ดิฉันจำเป็นต้องทำงานเพื่อที่จะนำเงินมาใช้ ดิฉันก็เลยฝืน ฝืนทำไป ผ่านหนึ่งปีเออหนึ่งเดือนผ่านไป ดิฉันรู้สึกจะชอบร้านเหล้า เฉียวๆแบบนี้ซะละ มีผู้ชายคนหนึ่งมาจีบดิฉัน เขาบอกว่าเขาไม่มีแฟนไม่มีสามีไม่มีภรรยาเขาโสด แต่ดิฉันว่าดิฉันไม่เชื่อหรอก เพราะว่า คนที่มาเที่ยวงาน ในร้านเหล้าแบบนี้ก็ต้อง มีบางอย่าง แต่ ดิฉันก็คุยกันตามภาษาคนทั่วไปค่ะ เขาก็ตื้อมาจีบกันหนูบ้านทุกวัน จีบแล้วจีบเล่า แต่ดิฉันก็กลัวเพราะ กลัวเขาจะมีแฟนมีเมียเพื่อ เผื่อเมียเขารู้จะมาตบหนู หนูก็เลยคุยกับเขาตามภาษาทั่วไป แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขาขอไลน์ตอนนั้น บอกไปว่า อ่าไลน์อ่ะ ดิฉันให้ไม่ได้ เพราะเล่นตัวหน่อย เขาก็เลยบอกไม่เป็นไรงั้น เดี๋ยวขอ อะไรก็ได้ โอเคดิฉันก็เลยเอาเบอร์ของตัวเองให้เขา แล้ว เขาก็ มาจีบมาจีบเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาก็โทรเบอร์มาบ้างแต่ไม่เคยขอไม่เคยคุยในไลน์นะคะ เขาตื้ออยู่ประมาณเจ็ดแปดเดือนดิฉันไม่สามารถที่จะใจอ่อนได้พอดิฉันไปรู้ทีหลังว่า เขาน่ามีเมียอยู่แล้ว ครับเขาตื้อดิฉันนานพอสมควร จนผ่านไปดิฉันก็บอกว่าคุณมีแฟนใช่ไหมถ้าพูดความจริงหนูจะคบกับเขา เขายอมรับ หลังจากนั้นดิฉันก็บอกว่า เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวเราคุยกันตอนนี้เป็นเพื่อนหรือคนรู้จักกันก็ได้ เพื่อที่จะ ไม่มีปัญหาทีหลัง เขาบอกโอเค แต่เขาโทรมาเขาทักมาดิฉันก็คุยปกตินะคะ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งดิฉันก็รู้สึกคิดได้ว่าเออดิฉันชอบเขาไปแล้ว ตอนนั้นกลับตัวกลับใจก็ยาก ดิฉันก็เลยยอมคบกับเขา หลังจากคบกับเขาเขาก็พยายามที่จะ มาหาหนูให้ได้ทั้งๆที่เขา มีภรรยาอยู่ที่บ้าน แต่ดิฉันก็ไม่รู้ตอนนั้นเอาอะไรเข้าสิง หลังจากดิฉันคุยกับเขาคบกับเขาในฐานะ เป็นกิ๊กประมาณหนึ่งปี ดิฉันก็รู้สึกผูกพันกับเขาแต่เขามาหาดิฉันบ่อยมาก แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง เขาดงเมียเขาทิ้ง เอาตอนนั้นงงซะละ ดิฉันก็งงๆอยู่ เมียเขาหายไปประมาณหนึ่งเดือนครึ่งแล้วกลับมาแต่เขาบอกว่าไม่เอาแล้ว ตอนนั้นเขาก็มีคนอื่นเหมือนกัน เขาก็เลยเอาดิฉันเสนอให้เขาดูว่าเนี่ยดิฉัน เป็นเมียเขา ตอนนั้นดิฉันก็กลัวอยู่นะ กลัวเขาจะหาว่าเราแย่งเมียคนอื่น แต่ตอนนั้นเขากับเมียของเขาเลิกกันแล้วแล้วหลังจากวันนั้น ดิฉันก็กบฏ กลัว กลัวเขาจะมาทำร้าย และหาว่าเราแย่งผัวคนอื่น แล้วเราก็อยู่กันแบบนั้นจนทุกวันนี้ก็ยังอยู่กันปกติ แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะนอกใจนะไม่รู้ทำไมตอนนั้นเขามาคุยกับดิฉันได้